ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกหม่องทุกบ่อนเนาะครับเนาะบ่ว่าไกลไกลไทยลาวเนาะครับเนาะเข้าสู่ช่องอ่าเก้าสิบเก้าบ่าวอีสานใต้ Channel นะครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งอ่าคลองเรียกว่าคลองผีสิงก็ได้นะครับเนาะซึ่งมีผู้อ่าล้มหายตายจากบนคลองแห่งนี้นะครับ ถึงนำกันตั้งว่าสี่ศพห้าศพนะครับ และก็ดวงวิญญาณก็เฮี้ยนนะครับ ซึ่งเพิ่นมาผู้เพิ่นผ่านไปผ่านมาหาอยู่หากินแถวนี้เพิ่นก็ได้พบได้พ้อดวงวิญญาณนะครับนั่งร้องไห้อยู่ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยสิพาพี่พาน้องไปลุยเบิ่งนะครับไปพี่น้องที่มาที่ไปก็เป็นคลองผีสิงพี่น้องครับพี่น้องได้ยินเสียงน้ำบ่เพิ่นได้มาเล่นมาเด็กน้อยนะครับเป็นทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่มาเล่นน้ำนะครับก็ได้พลัดพรากตกลงน้ำเสียชีวิตไปนะครับบรรยากาศค่อนข้างน่ากลัวนะพี่น้องนี่ครับบริเวณนี้แหละพี่น้องที่เพิ่นพบพ้อดวงวิญญาณนะครับมื้อนี้ผมมีโอกาสพาพี่พาน้องมาถ่ายทำเพิ่นได้พบพ้อดวงวิญญาณนะพี่น้องนี่ครับตรงน้ำไหลนี่บริเวณหน้าดินนะพี่น้องนี่แหละครับเพิ่นได้มาได้ได้มาเสียชีวิตตรงนี้ครับตกลงบวกด้านนี้แหละครับพี่น้อง ผมลงมาก็เลิกนะครับผมลงย่างลงมาในเลิกนะครับพี่น้องน้ำขึ้นซุมื้อ น่ากลัวพี่น้อง หวาดเสียวนะครับ ทางขึ้น ทางห้อง นี่เป็นเงาบ่พี่น้อง ยกมือปางช้างขึ้นมาแล้วโอ้โหพี่น้อง โตไผโตมันแล้วนะ ร้อนเลยพี่น้อง เชิญลุกเลย ปล่อยไป นี่นะครับพี่น้อง น้อยเขาได้เพิ่นได้มาเล่นน้ำตรงนี้นะครับ ซึ่งน้ำไหลลงนี่นะครับ กลืนกินชีวิตคนไป สี่ศพห้าศพแล้ว โคตรเสียวเลยพี่น้อง ครับอย่าลืมเด้อเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ เพราะนี่มีกำลังใจพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย มันหลีน้ำซอกหินนะครับดวงวิญญาณ เขาว่าเฮี้ยนนะครับนั่งไห้อยู่ขอบขอบคลองอยู่นะครับ ดวงวิญญาณสำหรับผู้ที่ อ่าถูกน้ำคลองผีสิงนี่กลืนกินเป็นนั่งไห้ คาคลองนั่นครับ มื้อนี้แล้วพาพี่พาน้องมาพิสูจน์ ครับ ค่อนข้างเสียวขนหัวลุกอยู่นะครับ มื้อนี้เป็นวันพระสำหรับพี่น้อง <coughs> วันพระอย่างดี เอาจั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม คลองผีสิงครับ นั่นหยังพี่น้องขาวๆ ขนหัวลุกพี่น้องหวาดเสียวเลย ครับก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆครับเข้ามาเบิ่งก็ได้เอาผมพามาพิสูจน์คลองผีสิงครับซึ่งได้กลืนกินชีวิต อ่าพี่น้องป้องปายเฮาหาชีวิตรอดนะครับ หรือว่าดวงวิญญาณเฮี้ยนๆนั่งฮ้องไห้อยู่ฝั่ง มื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องมาพิสูจน์การถ่ายทำกับขนหัวลุกไปนำ ถ่ายทำไปนำนะครับ แบบบ่เป็นหยังนะครับถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง นะครับ ดวงวิญญาณมีจริงนะครับ เราอย่าประมาท นะครับ อ่ะ เอาคลิปนี้ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับเนาะผม ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ